สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเจ้าภาระกำลังนอนนะครับ เจ้าภาระก็นอนไม่นานหรอกครับ ประมาณ 10 นาทีก็ตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็จอมซนเหมือนเดิมนะครับคว้าอะไรได้จับอะไรได้ก็จะกัดไปทั่วนะครับ ตามภาษาแมวจอมซนนะครับ สงสัยกำลังฝันดีนะครับนี่หางยังแกว่งอยู่เลยขณะที่ตายังหลับนะครับ ความสามารถจริงๆนะครับ เจ้าภาระนี่ พฤติกรรมของเจ้าภาระจอมซนนะครับ ก็จะเหมือนกับแมวทั่วไปนะครับ คือชอบอยากรู้อยากเห็นนะครับ ชอบเล่นซนนะครับ ชอบนอน ชอบกิน ชอบขีดข่วน ลักษณะพื้นฐานของแมวนะครับ นี่ทำให้ผมนั้นมองแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะครับ ส่วนวิธีการรับมือกับเจ้าภาระจอมซนนะครับ ก็จะมีแบบง่ายๆนะครับ เจ้าของเขาก็จะให้ของเล่นนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกแบบนี้แหละครับนี่เป็นพวกไม้คาดผมนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเขาก็โยนให้เจ้าภาระก็จัดการเลยนะครับ กัดแล้วก็มุดทึ้งอย่างนี้แหละครับ น่าจะพังไปหลายอันแล้วนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็สร้างพื้นที่ให้เขานะครับ แบบว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวก็อยู่ในห้องนะครับ จับอยู่ในห้องแบบนี้แหละครับ ไม่ให้ออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากินนะครับ หลังจากที่เล่นสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมากินเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แมว ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงแมวนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับแมว 2 ตัวนี้เจ้าภาระนะครับ แต่บางครั้งนะครับ ก็ต้องการอาหารที่พิเศษสักนิดนึงนะครับสำหรับน้องแมวนะครับ ประเภทโปรตีนจากเนื้อปลานะครับ ส่วนแม่ออมทองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนั่งหยีตาอยู่นะครับกำลังมองเจ้าภาระอยู่ ว่าลูกชายตัวแสบตัวนี้จะกระโจนเข้ามาใส่เมื่อไหร่นะครับ แม่จอมทองก็จะนิ่งๆแบบนี้นะครับ เป็นแมวผู้ใหญ่นะครับ เจ้าภาระแสนซนนะครับ ก็เป็นแมวที่ค่อนข้างที่สร้างความสุขนะครับ ด้วยหน้าที่ทะเลนแล้วก็พฤติกรรมที่ซนๆแบบนี้นะครับนั่นตอนนี้นะครับก็ออกไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ให้ออกไปนะครับ ถนนด้านหน้าก็จะมีรถขับค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ เพราะว่าหลายรุ่นแล้วนะครับที่แมวที่นี่โดนรถชนนะครับ ก็ต้องระวังกันแบบนี้นะครับ วันนี้ตอนกลางวันนะครับ เจ้าภาระก็หายตัวนะครับ เพราะว่าอากาศที่ไทยนั้นร้อนเหลือเกินนะครับ แต่ช่วงตอนกลางคืนนะครับ เจ้าภาระจอมซนก็จะออกไปหาปลาหาปูอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ที่นี่เป็นจังหวัดสุพรรณนะครับ แล้วก็เขาทำนาปังกันนะครับ เจ้าภาระจอมซนนะครับ ก็พยายามที่จะออกไปนะครับ แต่อย่างว่านะครับออกไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายรถนั้นเร็วนะครับ พอออกไปไม่ได้นะครับก็ดูนะครับทำหน้านะครับ ก็นี่นะครับกลับมาจ้องหน้ากับแม่เหมือนเดิมนะครับ ดูตอนนี้นะครับ แม่ออมทองก็ทำสายตานะครับ แล้วก็ทำหน้าเงยขึ้นนะครับ แบบว่าอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะประมาณนี้นะครับ เจ้าภาระตอนนี้ก็แหมจ้องก็อยากจะเล่นนะครับ อยากจะขยับเข้าไปใกล้เรื่อยนะครับ เมื่อเล่นไม่ได้นะครับ ก็นี่แหละครับก็หาที่เล่นอย่างอื่นนะครับ ก็กระโจนใส่นู่นใส่นี่นะครับ ดูแล้วก็น่ารักไปอีกแบบนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ